ถ้าศาลมีใจเป็นธรรมอยู่บ้างต้องให้เขาประกันตัวจะให้เขาตายในคุกแล้วยังไงเพราะคดีก็ยังเพิ่งจะเริ่มเท่านั้นเองแล้วอดอาหารมาตั้งหลายวันแล้วก็ไม่มีกำลังจะไปพูดอะไรได้อยู่แล้วเพียงเท่านี้ศาลก็ไม่มีมนุษยธรรมครับผมรู้สึกเสียดายมากนะครับศาลก็ยังเป็นที่พึ่งของราษฎรได้แต่นี่ศาลกลับทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อราษฎรเป็นที่น่าเศร้าน่าเสียใจว่าอย่างน้อยเรามีศาลเป็นที่พึ่งสักแห่งหนึ่งแต่ตอนนี้ศาลไม่เป็นที่พึ่งให้ใครได้แล้วกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยเห็นจะมาถึงจุดอุดตันแล้วไปไม่รอดแล้วบ้านเมืองเลวร้ายถึงขนาดนี้แล้วผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็ได้แต่แสดงความเสียใจไม่เฉพาะต่อเพนกวินและญาติพี่น้องเขาเสียใจต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลยว่าเราเอียงกันเท่เล่คนที่ควรจะทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมก็ปราศจากความยุติธรรม มีความ ติดยึดมีอุปาทานเป็นที่น่าเศร้าสลดเสียใจจนผมไม่รู้จะมีอะไรมาพูดอีกแล้วครับ คนที่เขาเอามาต่อต้านเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วเขาก็เลยสู้ในเรื่องส่วนตัวเลยเรื่องส่วนตัวก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มนุษย์เราเมื่อหมดหนทางเขาก็ต้องออกมาต่อสู้ทุกๆทางที่จะสู้ได้ที่น่าเสียดายว่าการต่อสู้ควรจะเป็นไปตามที่อาจารย์ป่วยเรียกว่าสันติประชาธรรมแต่ตอนนี้มันเลยเถิดไปจนกระทั่งสันติประชาธรรมไม่สามารถเอามาใช้ได้ในสังคมไทยเข้ารกเข้าพงทุกทีแล้วเรามีรัฐบาลเผด็จการซึ่งอ้างเป็นประชาธิปไตยแล้วศาลก็พลอยมาเป็นเผด็จการไม่เข้าข้างความยุติธรรมซะอีกหมดหนทางจริงๆผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้ ความผิดมหาศาลอยู่ที่ศาลครับเบื้องบนนะไม่ควรไปแตะต้องท่านสมมติท่านสั่งมาจริงๆศาลก็ต้องกล้าคัดค้านยืนหยัดไม่ใช่ว่าข้างบนสั่งมาต้องทำตามข้างล่างสั่งมาทำเราต้องทำตามความยุติธรรมอย่างเดียวครับเพราะอันนี้มันทำให้ร้อนไปถึงเยื่อเบื้องพระยุคลบาทโดยไม่จำเป็นคือระบบของศาลนี่นะครับมันต้องมาเริ่มตั้งแต่การเรียนวิชานิติศาสตร์เลยเดี๋ยวนี้การเรียนวิชานิติศาสตร์ก็เรียนเพื่อเอาความรู้อย่างเดียวไม่ได้มุ่งความยุติธรรมเลยเมื่อสมัยอาจารย์ปรีดีทำมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองเนี่ยนักศึกษาธรรมศาสตร์บัณฑิตเนี่ยก่อนจบเนี่ยต้องเข้าไปดูในคุกเขาอยู่ยังไงเลยนะครับคือให้เห็นเลยสภาพคนเขาเดือดร้อนยังไงบ้างแล้วทำไงที่จะช่วยแก้ไขคนข้างล่างบ้างตอนนี้เนี่ยพระองค์พาท่านก็พยายามทำนะครับแต่ว่าท่านช่วยได้น้อยมากเพราะกระบวนการส่วนใหญ่เนี่ยมีอคติดื้อรั้นเพราะฉะนั้นการจะแก้ไขเนี่ยต้องกลับมาแก้ไข ระบบการศึกษาทั้งหมดเลยต้องฝึกสอนตั้งแต่เด็กเลยครับให้รักความยุติธรรมไม่ใช่รักตัวจะต้องเป็นใหญ่อันนี้ผมก็ขอชมนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยคณะนิติศาสตร์ที่นั่นเขาทำได้เพราะเขาสอนเด็กให้รักความยุติธรรมโดยออกไปเรียนรู้จากคนจนไม่ใช่ไปช่วยคนจนนะครับไปฟังเสียงคนจนและเข้าใจคนยากคนจนและจากจุดนี้ครับมันถึงจะเกิดชนวนขึ้นมาเรื่องความยุติธรรมได้วันก่อนนี่ผมไปกินข้าวคุณอนันต์ปัญญารชุนซึ่งเคยเป็นนายกถึงสองสมัยวันนั้นพูดเลยครับท่านเองไม่เข้าใจคนยากไร้เลยจนกระทั่งมาพบมดวนิดาตันติวิทยาพิทักษ์มดก็เป็นคนชวนให้ท่านไปรู้จักสมัชชาคนจนให้ไปเห็นใจเห็นอกเห็นใจคนจนคุณอนันต์บอกเนี่ยท่านเปลี่ยนมิติเลยครับเปลี่ยนจุดยืนเพราะฉะนั้นศาลเนี่ยถ้าไม่เปิดโอกาสนะครับควรจะพบคนอย่างมดก็ได้หรือออกไปหาคนยากคนจนก็ได้อันเนี้ยถ้าเปลี่ยนจุดยืนของศาลได้เนี่ยศาลก็จะสง่างามศาลก็จะมีศักดิ์ศรีไม่ใช่หลับหูหลับตานึกว่าตัวมีอำนาจแล้วใช้อำนาจไปในทางที่ผิด คนที่เป็นผู้พิพากษาเหล่านี้เป็นคนจำนวนน้อย อย่าไปแช่งชักหักกระดูกเขาเลยครับทำบุญส่วนให้ส่วนกุศลให้เขาเถอะหวังเขาคงจะกลับใจก็จะกลับตัวเป็นคนดีได้บ้างผมว่าแต่ตอนนี้เอาความดีสู้กับความชั่วเอาสัจจะพูดกับอสัตย์เพราะในศาลหรืออย่างน้อยคนที่ออกมาแสดงทำหน้าที่ของศาลตอนนี้หลายต่อหลายคนเลอะเทอะเหลวไหลแล้วเราหวังว่าทำไงจะช่วยให้พวกศาลส่วนใหญ่เข้าใจพรหมวิหารธรรมรู้จักใช้เมตตารู้จักใช้กรุณารู้จักใช้เมตตาใช้อุเบกขาถึงเราจะไม่ชนะตอนนี้ระยะยาวเราต้องชนะครับสัจจะต้องชนะอาสัต ผมว่าไม่มีทางอื่นนะครับต้องเอาความดีสู้แล้วก็ต้องให้กำลังใจเพนกวินว่าเขาสู้มาตลอดเนี่ยเขาสู้มาอย่างถูกต้องสู้มาอย่างดีงามถึงแม้อาจจะถึงสิ้นชีวิตไปก็เป็นชีวิตที่มีค่ามากผมว่าเราคิดในแง่นี้แล้วเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายชนะตลอดไปแล้วแต่มันไม่ใช่ใช้ง่ายๆครับต้องใช้ขันติธรรมต้องใช้เมตตาธรรมใช้การุณยธรรมผมว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นคำหรูๆแต่เป็นคำที่เอามาประยุกต์ใช้ได้จริงๆครับนี่ผมบอกเลยให้ ดูองค์ไทยละเป็นตัวอย่างสิครับจีนยึดครองทิเบต60 ปีทำลายล้างคนทิเบตสารพัดแต่ท่านก็ยังสอนว่าเราต้องรักจีนเพราะความรักเท่านั้นครับที่จะแก้ไขโลกได้และโลกเวลานี้เต็มไปด้วยความเกลียดความโกรธถ้าเราหันเอาหลักความรักมาใช้เนี่ยมันจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโลกหมดเลยเมืองไทยไม่ใช่เมืองเดียวนะครับที่ความเลวร้ายเหล่านี้เกิดขึ้นแต่เผอิญเราอยู่เมืองไทยก็เลยเห็นความเลวร้ายของศาลไทยมากกว่าที่อื่นพยายามมองกว้างมองระยะยาวแล้วก็เอาความดีมาสู้ความชั่วผมเชื่อเลยว่าระยะยาวความดีจะชนะความชั่วมันไม่ทันใจเราครับแต่ต้องอดทนเอาไว้อดทนอดกลั้น เพนกวินเป็นตัวอย่างเลยนะครับเด็กหนุ่มๆนะครับพร้อมที่จะตายเพื่อความเชื่อโอ้อันนี้มันกลับไปไม่แตกต่างจากพันท้ายนรสิงห์เลยนะครับพันท้ายนรสิงห์นี่แกตายตามความเชื่อของแกท่านเจ้าแผ่นดินยกโทษให้แกแกก็ยอมตาย โอ้นี่มันเป็นสัญลักษณ์เลยว่าคนไทยเนี่ย เราไม่ทิ้งคุณงามความดีจากอดีตเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเปรียบเทียบเพนกวินกับพันท้ายนรสิงห์ประดุจเดียวกันเลยว่าการที่เรามีคนกล้าหาญเช่นนี้ยืนหยัดกับระบบที่ชั่วร้ายขนาดนี้เนี่ยเราควรจะภูมิใจกรณีของพันท้ายนรสิงห์พระเจ้าแผ่นดินเองเลยนะครับออกมาประทานอภัยโทษให้พันท้ายนรสิงห์แต่ของเราเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าแผ่นดินนะครับศาลเองเนี่ยทำตัวเลวร้ายกับสิ่งนี้ของเจ้าเสืออีกครับเพียงเด็กตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะปล่อยให้ตายในคุกพร้อมกันนั้นเราก็มองพวกสาเหล่านี้แล้วก็ควรจะสงสารเขาเมตตาเขาเขาถูกความเกลียดความกลัวบดบังตาเขาอันนี้มันจะพลิกไอ้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้ เราต้องมีเวลารู้จักตัวเราเองนะครับมนุษย์ส่วนมากไม่รู้จักตัวเองครับพวกสาคนที่ไม่ให้จึงประกันเนี่ยเขานึกว่าไอ้เพนกวินนี่คนเลวร้ายเพนกวินนี่เป็นคนหมิ่นสถาบันเบื้องสูงเอาให้มันเข็ดหลาบแต่ถ้าเขาพิจารณาตัวเขาเองนะครับลึกๆแล้วเนี่ยอ๋อ เขาใช้อคติหรือเปล่าเขาไม่ใช้เมตตาธรรมเลยใช่ไหมเขาไม่เห็นกับเด็กตาดำๆเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามครับถ้ามีเวลาพิจารณาตัวเองดูว่าเราทุกคนเนี่ยมีทั้งข้อเด่นและข้อด้อยเราจะปรับปรุงข้อด้อยของเราให้เป็นข้อดีได้ยังไงไม่จำเป็นต้องเด่นนะครับปรับข้อด้อยแต่การจะปรับข้อด้อยของเราได้ต้องพิจารณาตัวเองคนหลายคนไม่พิจารณาตัวเองครับ ติดหัวโขนติดมงกุฎที่สวมไว้แล้วก็ หลงระเริงไปตั้งพวกสาวพวกนี้ก็ต้องจำไว้นะครับอีกไม่กี่ปีท่านก็จะเกษียณออกมาเป็นคนธรรมดาแล้วเป็นคนธรรมดาเมื่อไหร่ท่านจะรู้สึกไอ้หัวโขนที่ใส่ไว้เนี่ยมันไม่มีคุณค่าอะไรเลยถ้าไม่เดินให้ถูกต้องตามกระบวนทางของความยุติธรรม